<laughs> สวัสดีครับพี่น้อง
โอ้ สวัสดีครับ
กินอีกแล้วกินอีกแล้วครับมื้อนี้
กินอีกแล้ว
บ้องมื้อเช้านี่กินลาบกินก้อยอันบ่
อืม
ลูกค้าบ่ขายมีเนาะผู้ใดมานี่
เราสั่งไอ้
เอ้า ว่าแม่นผู้ใดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> มาทางไหนนี่มาขายหยังนี่ครับ
มาหาขายบักพร้าวยังสองหน่วย
บ่
หลังรถ
โอ้มาขายแบบ <laughs>
ยังสองหน่วย
โอ้ย
กินยังนี่
เจ้ากินเย็นตาโฟกิน
นั่นเรียก
ฮะ
หยัง
ก๋วยเตี๋ยวมีก๋วยเตี๋ยว
เออ
เขาก็หมด
เตี๋ย
อืม
เอาหมดเฝ้ากินเวลา5 โมงคนปิดเลยเด้
แม่
เขาบ่ได้ออกเลย
เกี๊ยวปลาลวก
<laughs> มื้อเช้านี่กินข้าวกินลาบกินก้อยกินนมย่างอยู่น้องไผลินอยู่อั่น
ก้อยมื้อเช้านี่
ก๋วยเตี๋ยวน้ำใสนะครับเส้นหมี่เส้นหมี่
ครับ
ผู้ใดนั่นอัน คนสกลบ่ ซื้อจังได๋ก่อน
จุ๋ม
ว่าคือเป็นตะตกน้ำดี
อันใดก่อน
เป็นตะตกน้ำดี
จุ๋ม
ว่าจุ๋ม ว่าอยู่ทั้งในหนุนเป็นแต่จุกเนาะ
คือจังได
ตกน้ำเป็นแต่จุก
เออ
เมียจืนไหม
โอ้
เป็นหยัง
ต๋อม
<laughs> อ๋อ
เป็นตะจุก อันนี้ว่าจุกได้นี่จุ๋มไปโหลดนี่
โอ้ เย็นตาโฟ ต้มยำครับนะครับ มื้อนี้
ถ้าอูดอยู่นี่ติอยู่น้ำไม้ไทยบ่ถ้าอูด
พ่ออยู่มื้อนั้น บ่โวยล่ะหาว่าไป
อืม
หาอยู่หากิน
ไป
อืม
หาอยู่หากิน
ดีกว่าอยู่ซื่อๆเนาะ
เอออยู่ได้ก็อยู่นั่นตั่ว
เจ้า เห็นรถแมคโครเราบ่ แต่จีนตะขามยังอยู่
เฮ็ดไง
กินนะครับ
บ่ข้อยบ่ได้เข้าไป
<laughs> ท่านเข้าไปแม่นบ่
ข้อยกำลังสิเลี้ยวก็โทรหาผู้ดี
อ๋อโทรหาก่อน
เมื่อกี้ข้อยก็มาขุดอยู่นี่เนาะอยู่ใต้สะพานน่ะมาเฮ็ดวางเร็วๆนี่
รถเราบ่ รถเราบ่
บ่รถหมู่นั่นล่ะที่ไปเฮ็ดนี่ล่ะ
อืม
มาสร้างสะพานอยู่นี่ เฮ็ดฝั่งหนึ่งแล้วแล้วอีกฝั่งหนึ่งอีกรถคนอื่นเขา บัดเขาเห็นทั้งเจ้าของเฮ็ดน่ะทั้งนายช่างมาสั่งรื้อทั้งพุ่นให้เฮ็ดเหมือนทั้งนี้วะนะ เอาแล้วหมวดทำอะไรเนาะว่าซั่น เฮ็ดให้ทั้งพุ่น
อย่าบอกว่าซั่นดอก
อ๋อ หมวดไอ้คำมอดครับ วันนี้นัดกันมาบ้านไหมไทยนะครับ
กินข้าวกินปลา
กินข้าวกินปลาครับ <laughs> ก็เพิ่นบอกให้กินก่อนเด้ออันใดก็กินไปก่อนจั่งค่อยว่ากันเพิ่นไปธุระอยู่
อืม
แซ่บบ่ครับเป็นใดเป็นจั่งใด
อืม แซ่บตัว
อืม เพิ่นเฮ็ดแนวกินแซ่บเด้อลูกค้าหลาย อันนี้เย็นตาโฟครับมื้อเย็นตาโฟ โอ้น่ากินขนาดเลย แล้วเนาะ เสียงโทรศัพท์แล้ว แซ่บบ่ครับแซ่บบ่ไอ้มาแซ่บบ่
จ้ะ
อ๋อ
อืม
เดินทางจากใช้เวลาจักชั่วโมงครับมาเนี่ย
ห่วย จากกัน บ้านไผ่มานี่ก็ บ่ถึง2 ชั่วโมงนะชั่วโมงกว่า
ตอนนี้เจ้านี่
มาฮอดอีหยังนี่
ตอนนี้
ปตท.บ้านบ่อ
ตอนนี้ไอ้นี่หาจกอย่างเดียวเลยบ่
จกอย่างเดียว
จก <laughs> วันหมักจก
แซ่บนี่ แซ่บนี่ซื้อบ่เนี่ย
บ่ซื้อ
บ่
นะเนี่ยโอ้ยแซ่บบ่ซื้อ
เออเดี๋ยวรายการ YouTube แซ่บบ่ซื้อ
ให้แซ่บบ่ซื้อ
แซ่บบ่ซื้อ เออแซ่บบ่ซื้อนี่เดี๋ยวสิรายการจะไปยามไปเยี่ยมได้เฮ็ดเถียงนาอิหยังไว้เด้อให้มัน
เพิ่นบ่ใส่ผงชูรสให้นี่นะ
บ่แม่นบ่
ไปกินก็รู้นะ
อืม แม่นเป็นมันเป็นบริษัทมันเป็นอันของเขาเจ้ามันเป็นไอ้ แฟรนไชส์อิหยัง มีสูตรของเขาอยู่
มันขาดผงนี่ปรุงจั่งใดก็บ่แซ่บ
ครับ แม่น เอา
เราแซ่บอยู่แซ่บอยู่
แซ่บเป็นบ่เอาให้กินกินกิน
ก็ตีดีกับว่า
ฮะ
เนี่ย
เป็นหยัง
แล้วตีดีกับว่า แบบรอดกระทงมาได้ไหม
ยิ้มแล้วพี่น้องครับ ยิ้มแล้ว
ว่าต้องไปอยู่ที่ไม่ มีเจือนสีทนยายสอนทั้งหมดก่อนรับไป30,000รับไป35,000ล่ะแต่ว่ามันพอต่อลงมาจะเอา20,000มาโอ้ย20,000บ่ได้หรอกครับ20,000ได้ผมผู้เดียวเลยว่า
มึงยังบ่ล่ะ
บ่
จ้า30,000ซะแต่ว่า30,000เดี๋ยวผมไปแปลงเงินให้
มาเอา
สมก็เป็นรถขายผลไม้อีหลีตัวนี้
เอายังกิน
โอ้ยขอบคุณครับ เอาทำนี่พ่อโอ้ยมันคนละอย่างกันเนาะ เอาไอ้แพ้ เอารถผลไม้
เหมือนเอาของเพิ่นมาหลายแท้
เพิ่นให้หลายก็เอาหลายรถ
เอาขึ้นไปเนี่ย
เพิ่น
หลายโพด
ของเพิ่น8ถุงกัน โอ้ไป เอา เดี๋ยว มันสู่กันบ่ได้เนาะ